Hello Hello quite ไม่ใช่ค่อนข้างยังไงอ๋อคลิปก่อนหน้านี้กีก็พูดถึงคำนี้ว่าแปลว่าค่อนข้างนะคะคำนี้เนี่ยปกติเราจะใช้อะไร ใช้ขยาย adjective นะคะเหมือน it's quite cold ใช่ไหมเออ adjective ทั่วไปเลยนะคะคำไหนก็ได้ cold hot difficult easy นะคะแล้วแต่เลย quite difficult it's quite difficult ก็คือมันค่อนข้างยากนะคะความหมายพื้นฐานมันจะแปลแบบนี้ แต่คลิปนี้บอกว่ามันไม่ใช่คำว่าค่อนข้าง เช่น it's quite amazing หัวแปลว่าค่อนข้างดียอดเยี่ยมเหรอ เออ ไม่ใช่ค่ะ มันแปลว่า it's absolutely amazing it's completely ความหมายของความ complete ความแบบเต็มร้อยแบบใช่แน่ๆนะคะ ดังนั้น quite ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าค่อนข้าง เพราะอะไร เพราะคำว่า amazing นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะ amazing เนี่ยมันเป็นคำ adjective ที่เต็มประหลอด หรือว่าเราเรียกมันว่า non-gradable adjective นะคะเป็น adjective ที่ไม่สามารถระบุถึงความเยอะหรือน้อยได้นะคะไม่เหมือนกับคำว่า cold cold มันสามารถระบุได้ว่าหนาวแบบไหน หนาวแบบเล็กน้อย ค่อนข้างหนาวหรือว่าหนาวมากนะคะ ดังนั้นเป็น adjective ที่ต่างกันนะคะ ทีนี้เมื่อไหร่ที่เราเจอ adjective พวกนี้นะคะ เราจะไม่แปล quite ว่าค่อนข้าง ถ้าเราเจอแบบ amazing fantastic brilliant wonderful yeah when someone says wow that's quite amazing อย่างเงี้ยความหมายว่า it's 100% amazing แบบเต็มประหลอด amazing มาก ไม่ได้แปลว่าค่อนข้างยอดเยี่ยม หรือว่าค่อนข้าง amazing นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะลงคอร์สของกีแล้วก็รวมถึง F e-book ไปนะคะฟังพูดนะคะ เน้นการฟังการพูดนะคะ ตอนนี้มีโปร 9.9 อยู่ รายละเอียดตามนี้เลยนะคะ ถ้าดูใน YouTube ก็คลิกที่ LINE Official เป็นลิงก์ที่แปะไว้ให้ด้านล่างนะจ๊ะ แล้วถ้าใครดู Facebook ก็ทักแชท inbox มาได้เลยจ้า ส่วน TikTok นะจ๊ะ ก็ดูที่หน้า bio นะ แล้วก็มีช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนสุดคลิกเข้าไปเลย อ้าว ไม่ลืม Instagram แหมทักแชทมาได้เลยจ้า and I will see you in my courses. Bye.